พี่โออยู่ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาโลตัสบางกะปินะครับมาชมภาพยนตร์เรื่องพระร่วงมหาศึกสุโขทัยซึ่งเรื่องนี้มีกระแส ค่อนข้างเยอะมากนะครับทั้งกระแสที่ชื่นชมแล้วก็กระแสที่ต่อต้านกระแสที่ต่อต้านก่อนเขาบอกว่านักแสดงเป็นเขมรซึ่งพี่โอไปดูแล้วพี่โอก็ไม่เห็นว่าคนไหนจะเป็นเขมรนะครับแต่ว่ามีบทของขอมสบาทซึ่งก็เป็นแค่ตัวประกอบแล้วมันก็จำเป็นต่อเนื้อเรื่องพี่โอเห็นว่านี่ก็ไม่เสียหายอะไรส่วนกระแสแห่งการชื่นชมนั้นก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าเป็นหนังประวัติศาสตร์ธรรมดาแต่มีการตีความใหม่นะครับเนื่องจากว่าประวัติศาสตร์สุโขทัยของเรานั้นไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ก็เลยเอาตรงนั้นตรงนี้มาปะติดปะต่ออย่างเช่นบทละครพูดคำกลอนของพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่6บ้าง ประวัติศาสตร์ของสุโขทัยจากการที่ไปที่เมืองสุโขทัยเองบ้างแล้วก็จากจินตนาการของผู้ประพันธ์ ภาพยนตร์เรื่องนี้เองบ้างนะครับก็มีศิลปะการนำเสนอรูปแบบใหม่ มากมายในเรื่องนี้มีปรัชญาต่างๆมากมายในเรื่องนี้แล้วพี่โอก็มีความรู้สึกเห็นต่างจาก คำชื่นชมและคำวิจารณ์หลายประการในเรื่องนี้จนพี่โอคิดว่าถ้าพี่โอพูดออกไปเป็นคลิปรีวิวขนาดยาวเนี่ยมัน มีความเสี่ยงนะครับมีความเสี่ยงต่อการ โต้เถียงในอนาคตเพราะฉะนั้นพี่โอคิดว่าพี่โออาจจะข้ามเรื่องนี้ไปไม่ทำเป็นคลิปรีวิวขนาดยาวยกเว้นแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมยินดีให้พี่โอพูดตามความเห็นส่วนตัวจริงๆนะครับขอให้คลิปสั้นคลิปนี้มียอดวิวถึง 1,000 วิวแล้วพี่โอก็จะเรียบเรียง ทำการพูดให้ เป็นกลางที่สุดให้เกิดความขัดแย้งจากการฟังน้อยที่สุดก็แล้วกันครับ